อีอ้อมอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ทำให้ อุ้มจ๋า
เจ๊ไม่ใช่เจ๊
น้องอุ้มจ๋า
อะไร
เจเจหิวมาม่าจังเลย
เจ๊จะกินรสไหนคะ
ขอมาม่าสีส้มเท่านั้น แล้วก็เอาไข่ไก่สีส้มมาให้กูเท่านั้น
มา ไข่ไก่สีอ่ะ
สีส้มห้ามเป็นสีอื่นนะมึง
สี เกือบส้มสีเกือบส้ม
แล้วก็เอาน้ำส้มมาให้กูเดี๋ยวนี้
อุ้ยพอดีน้ำส้มเจนมีพอดีเลยอุ้ย
ได้ไปต้มมาม่าสีส้มไข่สีส้มแล้วก็น้ำสีส้มมาให้กูเดี๋ยวนี้
อ่ะ แถมส้มให้อีกลูกหนึ่ง
เลิศ ทำไม่อร่อยไม่ต้องโผล่มาให้กูกิน
อ่ะ แถมปลาร้าขวดสีส้มอีกขวดหนึ่ง
อร่อย เอาครีมสีส้มมาให้กูใช้ด้วยอยู่ไหนอย่าลืมใช้ทุกอย่างสีส้มแล้วอย่าลืมครีมเจลอีฟคอลเลกชันสีส้มสำหรับด้อมส้มด้วยนะคะ ต่อจากนี้เราจะหน้าใสกันทั้งแผ่นดินเลิศ
ค่ะเจ้มาม่าสีส้มค่ะ
ไม่ได้ส้มอย่างเดียวนะ อืดด้วยอี
น้ำส้มค่ะแม่น้ำส้มมาแล้วค่ะแม่กินเลยค่ะแม่กินค่ะกิน กินค่ะกิน
ครีมส้มกูอยู่ไหนเอามาตั้งเดี๋ยวนี้
มึงไม่ทำงานให้
ตอบลมไปหมดละ
ส้มค่ะส้มค่ะแม่ส้ม
ครีมส้ม
อ่ะทีนี้ไม่กินนะคะอืดหมดแล้วค่ะแม่
ชีวิตมึงดูหน่อย